จะเปรียบเทียบให้เห็นถ้าท่านตัดสินใจ1ธุรกิจนะท่านก็มีรายได้สูงสุดแค่ 180,000 บาทต่อเดือนนะแล้ว VIP นะ VIP ถ้าท่านสมัคร VIP ท่านจะมีรายได้เดือนละ 720,000 บาท
ต่อเดือน
อยู่ที่ท่านนะคะว่าท่านจะเลือกแบบไหนพอมาเลือก VIP เนาะแล้วก็สร้าง VIP ทุกวันนี้นะคะ วันนี้นะถ้าท่านฟังทั้งหมดแล้วท่านไม่ตัดสินใจ ท่านจะเสียอะไร นะเขามาอยู่บรรยายอยู่ที่ชุมพวงนะผู้ใหญ่ปานแกบอกว่ามันดีหมดแล้วนะยังมีอะไรต้องเสียอีกเหรอแกว่าเนาะแต่ ท่านเอดีละจวนบอกว่าผู้ใหญ่ใจเย็นๆค่อยฟังต่อนะมาฟังนะคะท่านจะเสียอะไรโดยเฉพาะทุกวันนี้เนาะ ยุคออนไลน์ตื่นเช้ามาทุกคนก็จิ้มโทรศัพท์ใช่ไม่ใช่
ใช่
นะอยากรู้อะไรก็หาในโทรศัพท์จริงไหมคะ แล้วเพื่อนในเฟซเรารู้จักกี่คน นิดเดียวเนาะที่เหลือคือไม่รู้จักเขานะแต่เป็นเพื่อนกันยุคออนไลน์ธุรกิจพอลีน่าดีแบบนี้เราไม่ทำคนอื่นเขาทำไหมคะ
ทำ
ทำวันนี้ก็จะมีบรรยายอยู่ทั่วประเทศเนาะถ้าคนอื่นเขาที่เรารู้จักไปเป็นทีมงานของเขาแบบนี้เป็นไปได้ไหมคะ
ชวนคน
ได้
เป็นไปได้โดยเฉพาะยุคนี้นะคะคือยุคออนไลน์เขาก็จะช่วยญาติเราเพื่อนเราเนี่ยให้มีคะแนนเข้ามาแบบนี้นะรายได้ตามสายงานเนาะวันละ 6,000 ก็จะเป็นของ เขาใช่นะคะเป็นของเขาหรือเป็นของคนอื่น วันนี้จะดีกว่าไหม เราฟังว่าดีแล้วเนี่ยเราตัดสินใจสมัครเนาะสมัครเอง ทำเองลุยเองชวนเพื่อนชวนญาติของเราเอง จับมือกันรวยดีไหมคะ
ดี
เพื่อนเราญาติเราเราอยากช่วยเพื่อนเราได้วันเท่าไหร่แล้วก็ได้นะอยากช่วยเพื่อนเรารวยแค่ไหนเราก็สามารถรวยได้นี่คือ โอกาสนะคะโอกาสที่เราถ้าเรามองเห็นวันนี้ไม่ว่าท่านจะเลือกแบบไหนเนาะมี3โอกาสให้ท่านเลือกให้ท่านตัดสินใจโอกาสทางที่1ท่านฟังแล้วท่าน ตัดสินใจสมัครเพียงแค่ใช้สินค้าราคาทุนก็ได้นะคะไม่ได้ว่ากันก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับทางที่2ท่านที่ทำงานอยู่แล้วมีอาชีพทำอยู่แล้วเนาะต้องการตรงนี้เป็นอาชีพเสริม มีรายได้2ทางดีกว่าทางเดียวจริงไหมคะ
จริง
เนาะยินดีต้อนรับเหมือนกันอยู่ที่ท่านตัดสินใจหรือโอกาสทางที่3แบบนี้สมัครทำเป็นธุรกิจเลยเหมือนกับคนมาตอนนี้เนาะทำธุรกิจพอลีน่าเป็นอาชีพนะคะยินดีต้อนรับกับทุกท่านไม่ว่าจะเลือกโอกาสช่องทางไหนธุรกิจพอลีน่าก็พร้อมนะคะพร้อมที่จะสนับสนุนและจับมือกันเติบโตไปด้วยกันสร้างความสำเร็จสร้างความร่ำรวยสร้างความมั่งคั่งให้กับ